วันนี้มาเก็บผักแค อันนี้คือดอกจีจ้อนะครับทุกคน ดอกนี้เอาใส่แกงแคได้นะครับ อุ้ย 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 แกงแค เจ้า ดอกมันสวยนะ เก็บใส่แกงแค ร้องอะไรลูก อีแผด ร้องอะไรอีแผด ดอกจีจ้อ ดอกจีจ้อ โอ้ สวยเลยนะ จ้า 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 อีแผด เนี่ย อีแผดเนี่ย สองตัวมันเป็นแผด แมวแผดครับทุกคน แมวแผด มากวนแล้วไม่มีขนมให้กินหรอก ฉันไม่มีขนมให้กิน มีแต่ไม้เรียวฟาดหลังนะ เดี๋ยว เพี้ย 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 ไม่มี ใครจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้กินน่ะ อีแผด อันนี้อีสอง อันนี้อีหนึ่ง อีหนึ่งนี่จะมีจุดเดียว จุดข้างหลังนี่หนึ่งจุด จ้ะ นี่หนึ่งจุด เห็นไหม จำได้นะ ตัวนี้สองจุดนี่ทุกคน นี่สองจุด นี่อีสอง จำได้ นี่อีหนึ่ง อีสอง อีแผด แมวแผด ไปหามะเขือกัน ไปก็คือมะเขือ ขาดบ่ได้เลย แกงแค มะเขือหืน อุ๊ย อีแผด เมื่อวานหาผัก วันนี้หาดอก ใส่ก็อร่อยนะเนี่ย ขมๆ อย่างละนิดละหน่อย อย่างละนิดละหน่อย อร่อย อร่อยเลย คือใบพริกนะ เอาใบแก่ไปเลย ใบพริก ใบอ่อนเพิ่งออก เพิ่งแตก เราก็ยังไม่เก็บ มันแตกยอดอ่อน เก็บข้างล่างก็ได้ แยกส่วน ไม่เอาเยอะ เอาพอแกง ใบพริก ไปคือนี่แหละ กะเพรา เอาที่มันไม่สวยไปใส่ กะเพราหน้าแล้ง เดี๋ยวค่อยรดน้ำมัน ชะอมยอด ก็หาจะเขียมๆ หน่อยนะ ชะอมเดี๋ยวนี้ โอ้ พันง่ามใหม่กัน ได้แค่นี้ก็ครบสูตรแล้ว แกงแค นะ แกงแคหมู สุกมีกินประหยัด เดี๋ยวไปหาอีกหน่อย หาใบอื่นเพิ่ม ต่อไปก็ดอกงิ้วป่า ใส่แกงแค โอ้ เข้ากันเลย นี่ นี่ ดอกงิ้วป่า ผมเก็บมาแล้วหลายละ เขาก็จะเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวแกะให้ดู ปุ๊บ แกะเอาอย่างนี้ เอาเม็ดออก เอาแกง ใส่ ทุกคนเด็ดผัก เด็ดผักแค ผักแก่ ผักแค อันนี้ผักแกงแค อม ชะอมหรือผักละ ผักเหนือ ใส่พอมันหอม แล้วก็กะเพรา กะเพรานี่รูดเลย กะเพราหน้าแล้ง เดือน 5 หน้าแล้ง ผักก็จะแล้งตาม แล้วก็ดอกของมัน ดอกแคนี่ก็ขมนะครับ ขมก้อมด้อม โดยไม่ต้องใส่มะระก็ได้ หรือมะเหือดมะฮอย คนเหนือเรียก ตัวนี้ก็แทนได้เลยขม ช่วงฤดูเนี้ย แคนี่มันขมๆ หรือถ้ามีใบยอนี่สุดยอดเลยนะ ใบยอก็ขม ขมอร่อย ขมแบบขมหวาน ถ้าเป็นผักของมันยิ่งอร่อยใหญ่เลย ขมๆ หวานๆ แค แคหางค่าง คนเหนือเรียก หางมันเหมือนลิง เรียกว่าแคหางค่าง มันจะมีแคอีกชนิดหนึ่งที่ผักมันร้าว มันบิดงอ กินไม่ได้ ไม่อร่อย นี่หางตรงๆ หางวอก หางลิง อร่อย มีหลายชนิด แค ผัก อันนี้ผักแค อันนี้เก็บแกงผักแกงแค โอ้ งงว่ะ ทำให้ทุกคนงง อันนี้เราไม่ต้องเด็ดก็ได้นะ ดอกจีจ้อ แล้วก็ต่อไปก็คือมะเขือนะ มะเขือแจ้ มะเขือหืน ผ่าอย่างนี้แหละ ผ่าเป็นชิ้น ดอกงิ้วนี่ผมได้หาไว้แล้วเมื่อก่อน วันก่อน เก็บไว้แล้ว หลายดอก โอ้ มันตกเหงาอะ ไม่ได้ตาก โอ้ ใช้ไม่ได้แล้ว เสียดาย ลืมตาก มันไม่แห้ง ใช้ไม่ได้ ทิ้งเลย มันเชื้อรา เดี๋ยวไปเอาแห้งๆ มาใส่ดีกว่า อยู่ข้างนอก เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวไปดังไฟ แล้วแกงได้เลย โอ้ ต้มเนื้อจนเปื่อยแล้วนะ หมู คากิมัน ใส่แกงแค อ่ะ ต่อไปก็จะปรุงพริกครับทุกคน พริกเข้าไป ชูรสไปหน่อยหนึ่ง ที่จริงเขาก็ใส่แล้ว ก็ปรุงอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย มือเดียว เกลือ เกลือเม็ด โอเค ใส่เลย เราไม่ต้องได้ตำ ซื้อพริกสำเร็จ ผักใส่เลยนะครับ ผักที่เราเตรียม ล้างอะไรเสร็จหมดละ โอ้ หยิบใส่กัน นี่ เสียดายไม่มีพริกนะ พริกขี้หนูลอย เผ็ดเผ็ด โอ้ แสบท้องจี๊ดจี๊ด รอให้ผักสุกแล้วก็หม้อลงได้ สุกแล้วทุกคนเอ้ย นี่ วาบ แกงหมู แกงแค ชิมน้ำก่อน พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม นี่ มาเด้อ กินข้าวทุกคน กินข้าว กินข้าว แหกแรกกัน รสชาติเป็นไง อร่อยสิ รสชาตินะ รสชาติมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลย จ้ำเข้าไป ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไป ลำลำ ผักแคหลากหลาย ผักพื้นเมือง แล้วแต่ชอบ มาเด้อ กิ๋นข้าวตวยกั๋น เอามาแต๊ๆ ปอหมู ปอหมูนี่ ลำลำเนาะ โอ๊ย เขาหัวหมูเก่า นี่ดอกงิ้ว ดอกงิ้วบาน ดอกงิ้วไม่กลัว ไม่กลัวหนาม เรากินดอก ข้าวเหนียว ช่วงนี้กินข้าวเหนียวก่อน สลับกัน เดี๋ยวข้าวสวยมั่ง ข้าวเหนียวมั่ง ข้าวอะไรก็กินอร่อยหมดละ กินกับอะไรก็อร่อย มีผักด้วย